สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายนค่ะ พร้อมกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ เช้านี้กลุ่มฝนปกคลุมทางภาคอีสาน จังหวัดเลย อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร วันนี้ค่ะ ลมหนาวกำลังปานกลางจากจีน ดันลงมาปะทะ ทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออก ภาคกลาง ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอให้ระวังฟ้าผ่าลมกระโชกแรงและหลังวันที่ สาม ตุลาคมไปนะคะ ฝนจะลงต่ำไปหนักทางภาคใต้ค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ จะทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวค่ะ ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรส่วนอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาค ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีและสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ และที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อัปเดตสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อนค่ะ มีพายุอยู่สองลูกนะคะ พายุลูกแรกเป็นพายุดีเปรสชันได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนกระท้อนแล้วค่ะ ศูนย์กลางยังอยู่ทางด้านตะวันออกของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มจะแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นได้ค่ะ แต่ทิศทางการเคลื่อนตัวจะไปทางเกาะไต้หวัน และโค้งกลับไปทางประเทศญี่ปุ่น ส่วนอีกลูกหนึ่งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งอยู่ห่างมากค่ะ พายุโซนร้อนเชบี ทิศทางการเคลื่อนตัวยังอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ และพายุทั้งสองลูกนี้นะคะ ไม่มีแนวโน้มเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย และไม่มีผลกระทบแต่อย่างใดค่ะ ตอนนี้เรามาเช็คนะคะ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนในวันที่หนึ่งตุลาคม ทางภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และในช่วงวันที่สอง ถึงวันที่สาม ตุลาคม นุ้ยจะมาแจ้งให้กับทุกคนในคลิปหน้าค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย